สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อเพื่อนหักหลังฉัน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย วันนี้น่าเบื่อ น่าเบื่อ อืม ทำอะไรดีน่า มันน่าเบื่อเกินไปอ่ะ อ๋อ คิดออกแล้ว แถวบ้านเรามีร้าน เค เอฟ ซี มาเปิดใหม่นี่หว่า ลองทักหาแฟนแล้วก็เพื่อนสนิทดู ชวนไปดู ไม่รู้จะไปไหม ลองทักไปดูสิ จะไปหรือเปล่า ฮัลโหลแกแก วันนี้ไปกิน เค เอฟ ซี ไหมอ่ะ ฉันว่าจะชวนแฟนฉันไปด้วยอ่ะ ทำไมแกไม่ไปกับแฟนล่ะ เอ้า ก็ฉันอยากชวนเพื่อนสนิทไปมั่งอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนสนิทหาว่าฉันติดแฟน อ๋อ โอเค โอเค แต่งตัวแป๊บ เคจ้า แค่นี้แหละเด้อ เจอกันที่ร้าน เค เอฟ ซี โอเค โอเค ที่รัก ว่าไง ร้าน เค เอฟ ซี เปิดใหม่ที่รักไปกินยังอ่ะ อืม ยังเลยอ่ะ เขาว่าจะชวนที่รักไปกินน่ะ ไปไหม ไปกันสองคนเหรอ ไม่มีเพื่อนสนิทเขาไปด้วย อ๋อ โอเค โอเค ไปไปไป เจอกันร้าน เค เอฟ ซี นะจ๊ะ จ้า เฮ้ย วันนี้มีอะไรทำแล้วโว้ย วู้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  อืม ใส่ชุดตัวนี้ไปเหรอเนี่ย มัน มันดูเฉยๆไปปะ เราต้องแบบไปแบบอลังการเลยล่ะ อืม แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ตึดึง ถึงร้าน เค เอฟ ซี แล้วนะ ตึดึง ถึงค่ะ ถึงร้าน เค เอฟ ซี ละ เฮ้ย โอเค ทักมาบอก ถึงแล้วเราก็ไปกันเลย เอารถอะไรไปดีอ่ะ มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลย เอา เอานี้ไปแล้วกัน คันนี้ อือหือ โคตรจะเท่น่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ถึงแล้ว ชึบ นี่มี เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี อึบ ถึงละ จ้าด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 า เฮ้ย ทำไมคุณขุนน่ะ เอาแกมาแล้วเหรอ อืม คุณก็ด้วย ไม่อยู่ร้าน เค เอฟ ซี ได้ยังไง อื ม อ้าว ก็คุณเป็นคนชวนพวกผมมานี่ อะไร ฉันชวนแค่คุณคนเดียว และเนี่ย เพื่อนสนิทฉัน คุณมากับเพื่อนสนิทฉันได้ยังไงไหนบอกฉันมาซิ ก็ ก็คุณโทรเป็นนัดเพื่อนสนิทคุณไม่ใช่เหรอ ผมจะไปรู้กับคุณไหมว่าพวกคุณน่ะหักหลังฉัน ก็คุณนัดผมมา ใช่ฉันนัดคุณมา แต่ฉันไม่คิดว่าคุณจะมานั่งกับเพื่อนสนิทฉันไง พวกเธอแอบกินกันใช่ไหม พวกเธอแอบกินกันลับหลังฉันใช่ไหม กินอะไร ไม่ได้กิน เค เอฟ ซี ลับหลังแกดิ โฮ้ยแกอย่าเอ๋อ ฉันไม่ได้เอ๋อ แกหักหลังฉันใช่ไหม ฉันไม่ได้หักหลังแก พูดมาสิ หมายความว่าไง ลองกดเข้าไปใน Messenger ดูไป ไป แกจะรู้ทุกอย่าง ไม่เอาอ่ะ ขี้เกียจเปิดโทรศัพท์ โทรศัพท์ล็อกหน้าจออยู่ ฉันขี้เกียจปลดล็อกหน้าจอ ขี้คร้านทุกอย่าง และฉันจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้น พวกแกหักหลังฉัน หน่อยนี่แน่พูดไม่รู้เรื่องหรือไง อึ เอือ บอกไม่ฟังเลยยังไง แกเป็นคนทักมาชวนพวกฉันต่างหากล่ะ เออ แกหักหลังฉัน หรือจะโดนอีกรอบ ไม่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  หมายถึง แกทำหลังฉันหัก ฮะ แกทำหลังฉันหัก เออ เจ็บจี๊ด แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ พาฉันไปหาหมอก่อน โอโอเค โอเค เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย